ประชาสัมพันธ์นะคะพรุ่งนี้เรายังมีงานอีกหนึ่งงานนะคะ3โซนนะคะเข้าตามตรอกบอกความเป็นไทย มีน้ำสมุนไพรกินอยู่อย่างไทยน้ำสมุนไพรอาหารไทยขนมไทยๆนะคะ แล้วก็การเล่นแบบไทยๆนะคะ ส่วนในโซนที่2ก็จะเป็นไทย เรื่องของตัวเลขเรื่องของพยัญชนะ เรื่องของอุปกรณ์การเล่นไทยๆนะคะ แล้วก็ หลงกรุงในโซนที่3นะคะ อยู่ในอุโมงค์ก็จริงแต่พอเข้าไปผู้คนนะคะว่าเป็นเขาวงกตนะคะ เข้าไปแล้วออกไม่ได้เลยนะคะว่าแสงสีเพียบทุกทับทุกทับเลยนะคะ เด็กเข้าไปต้องระวังตัวนิดนึงอาจจะกระเป๋าเปี้ยงได้นะคะโซนนี้นะคะ ผู้ปกครองพาเด็กเข้าชมในแต่ละโซนได้แล้วก็พูดคุยกับเด็กๆนะคะ ในสิ่งที่เด็กได้เรียนรู้ อันนี้เรียกว่าซอยอะไรครับนะคะหลงกรุงนะคะ ค่ะผู้ปกครองพาลูกหลานเดินเข้าชมในแต่ละโซนอาจจะเจอผลงานของเขานะคะชวนพูดคุยกับผลงานที่ปรากฏนะคะ ว่ากว่าจะได้มาผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยเด็กทำอะไรกันบ้างมีขั้นตอนอย่าง